สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เด็กๆยังเรียนรู้หน่วยโควิด สิบเก้า กันอยู่นะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ห้าแล้วนะคะที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะ ในวันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้เรื่องการปฏิบัติตนเมื่อมาโรงเรียนในยุคโควิด สิบเก้า เราจะปฏิบัติตนกันอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้คุณครูน้อยก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้ฟังอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาฟังเพลง แพ้แน่เจ้าโควิดกับคุณครูน้อยอีกครั้งนะคะเด็กๆ
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว Are you ready? วายร้ายโควิดกำลังจะมาขอเราผู้กล้ามาร่วมพลังเตรียมพร้อมอาวุธรีบเร่งรอฟังวิธีหยุดยั้งโควิดใจร้ายตัวร้ายใจร้ายไปสู้เลยออกจากบ้านเอาหน้ากากมาใส่ ไปที่ไหนช่วยกันดูแล สวมให้ถูกไปถึงจมูกชนะแน่ โควิดแพ้เพราะหน้ากากอนามัย เข้าห้องเรียนล้างมือบ่อยๆโควิดคอยทั่วทุกแห่งหน เจลแอลกอฮอล์พกไว้ใช้ทุกคน ถ้าเที่ยวเล่นสนก็อย่าลืมล้างมือเว้นระยะห่างสักนิดดีไหม ห่างสองเมตรได้จำไว้มีสับสนต่อแถวซื้อข้าวยืนตรงหน้าเสาธง โอ้ยโควิดงงมาสู้กับเราไม่ได้เลย อาวุธต้องพร้อมตลอดเวลาหากโควิดมาเผชิญหน้าเราลุกขึ้นไปสู้อย่านั่งไว้เหงาสามอย่างรีบเอาไปสู้เตรียมพร้อมพร้อมไหมพร้อมแล้วไปสู้เลย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆในเนื้อเพลงก็บอกแล้วใช่ไหมคะเราควรปฏิบัติตนในยุคโควิดอย่างไร เด็กๆมาเรียนรู้กันเลยนะคะการปฏิบัติตนเมื่อมาโรงเรียนในยุคโควิดเด็กๆควรปฏิบัติตนอย่างไรคะ หนึ่ง ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ สอง พยายามอย่านำมือจับหน้าจมูกปากตา สาม ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน สี่ มีไข้รีบแจ้งคุณครูหรือผู้ปกครองทันที ห้า หลีกเลี่ยงการยืม ไม่ยืมอุปกรณ์การเรียนของใช้ส่วนตัว เช่น ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด สี หก รักษาระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร เจ็ด ช่วยกันรักษาความสะอาดทุกพื้นที่ของโรงเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ รูปแบบการดำเนินชีวิตแบบใหม่ของเด็กๆ เมื่อมาโรงเรียน เด็กๆ ปฏิบัติตนได้แบบนี้ เด็กๆ ก็จะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะคะ บูรณาการด้านวิชาการภาษาไทยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกพูดประโยคตามครูน้อยนะคะ New Normal
New Normal
รูปแบบการดำเนินชีวิตแบบใหม่
รูปแบบการดำเนินชีวิตแบบใหม่
อีกครั้งค่ะ New Normal
New Normal
รูปแบบการดำเนินชีวิตแบบใหม่
รูปแบบการดำเนินชีวิตแบบใหม่
คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆ คำว่า New Normal เด็กๆสะกดตามครูน้อยนะคะ N
N
E
E
W
W
N
N
O
O
R
R
M
M
A
A
L
L
New Normal
New Normal.
สำหรับคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆมาเรียนรู้จำนวนคี่และจำนวนคู่จากจำนวน หนึ่งถึงสิบ กันนะคะ จำนวนคี่คือเลข หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด และ เก้า ค่ะ จำนวนคู่คือ สอง สี่ หก แปด และ สิบ ค่ะเด็กๆ ทบทวนอีกครั้งนะคะ จำนวนคี่จากจำนวน หนึ่งถึงสิบ มี หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด และ เก้า จำนวนคู่จาก หนึ่งถึงสิบ มี สอง สี่ หก แปด และ สิบ เด็กๆ คะ ศูนย์ เมื่ออยู่หลังตัวเลขใดๆ จำนวนนั้นจะเป็นเลขคู่นะคะ เช่น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย จำนวนเหล่านี้เป็นจำนวนคู่ค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือ อัจฉริยะน้อยฝึกเชาวน์ปัญญามานะคะพร้อมกับดินสอและสีนะคะเด็กๆเด็กนำหนังสือมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้าสี่คำสั่งนะคะ ลากเส้นหาทางที่หนูไปหาเนยแข็งให้ได้เด็กๆคะคุณครูนี่หนูนะคะ จะไปหาเนยแข็งคุณครูมี เส้นลางๆให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆฝึกลากตามรอยเส้นไปเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสี จากนั้นนะคะ เด็กๆก็มาทำที่หน้าห้านะคะ ลากเส้นหาทางพาเป็ดหนุ่มไปหา เป็ดสาวให้ได้เด็กๆคะเป็ดหนุ่มนี่จะมอบของขวัญให้เป็ดสาวนะคะ เด็กๆก็ลากเส้นตามรอยที่คุณครูกำหนดมาให้นะคะมาหาถึงเป็ดสาวแล้วเด็กๆก็ระบายสี ฝึกเขียนชื่อเล่นตรงที่ว่างด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูป ส่งมาในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรา ให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูน้อยก็ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ